มา วันนี้มาสอนน้องขับรถนะครับ รถ เกียร์ ตอนแรกปล่อยให้สอนกันเองไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยพอขับก็ขับไม่ได้ ทีนี้ก็เลย เดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดประตูเดี๋ยวพี่จะสอน เออเดี๋ยวกระจกข้างลงก่อน ดับเครื่อง นั่นแหละหมุนกลับดับให้สุดโอเค
อย่าลืมใส่เกียร์ว่างด้วยเด้ออย่าลืมใส่เกียร์ด้วยล่ะ
อ่าทีนี้
เดี๋ยวก็กระเด็นกันหรอก
อ่า
เกียร์ว่างไงพี่ใส่ยังอ่ะ
เออเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง ไอตีนข้างเนี้ย
อืม
คือคันเร่ง ตรงกลางคือเบรก แล้วก็ตรงริมซ้ายสุดนั่นคือคลัตช์
ครับ
ส่วนอันนี้คืออันนี้คืออะไร
ไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยวดูสังเกตจากนี้ไฟเลี้ยว อันนั้นคือ ที่ปัดน้ำฝน
อืม
อืม จำได้แค่นี้ ทีนี้หมุนล้ออันนี้อย่าเพิ่งเดี๋ยวต้องสตาร์ทเครื่องก่อน ทีนี้ อันนั้นคือเกียร์
ค่ะ
เออคือเกียร์เกียร์แล้วเบรกมือตรงนี้มันจะอยู่ตรงนี้ อยู่ด้านนี้
นี่
ไม่ใช่ อ่านี่นี่เบรกมืออยู่ตรงนี้ ทีนี้ ก่อนที่เราจะสตาร์ทเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าเกียร์มันว่างหรือเปล่า วิธีเช็คเกียร์ว่างไม่ว่างก็คือลอง นี่ดู อันนี้คือเกียร์ เกียร์หนึ่งเนี่ยดันไปนี้ขึ้น เกียร์สองดันลงมา เกียร์สามเอามาตรงกลางขึ้นเกียร์สี่ดันลงมาเกียร์ห้าเกียร์ห้าขึ้นอย่างเงี้ยเนาะ ทีนี้วันนี้จะขับแค่เกียร์เดียวก่อนคือเกียร์เดินหน้ากับถอยหลัง เราจะยังไม่ขับเกียร์อื่น
เกียร์เดินหน้าได้ถอยหลัง
อืม เดินหน้าและถอยหลัง ส่วนนี้คือการกุญแจเอาไว้สตาร์ทเครื่อง สตาร์ทก่อนที่เราจะสตาร์ทเครื่องเนี่ยอันดับแรกต้องเหยียบเบรกก่อนเหยียบเบรกซ้ายมือ เบรกอยู่ไหน
อืม
อันนั้น
โซน
ใช่ไหมเบรกใช่ไหม
ใช่
โอเค เหยียบเบรก เหยียบเบรกแล้วก็ อ่าอย่าเพิ่งปลดเบรกมือเหยียบเบรกแล้วก็เหยียบคลัตช์ด้วย เออแล้วค่อยสตาร์ทอันนี้คือที่พี่ขับพี่ชอบทำแบบนี้ แล้วก็ลองเช็คเกียร์ดู โอเคลองสตาร์ทดู
รู้สึกอันนี้มันไกลไป
เอาสตาร์ทก่อน โอเค โอเคได้อันนี้ปิดก่อน ปิด โอเคปรับเบาะ ปรับเบาะให้มัน
พอดีเรา
ให้มันพอดีให้ให้มืออยู่กับพวงมาลัยอยู่ประมาณนี้ ให้มันพวงมาลัยกับมือประมาณนี้ให้มันให้ให้มันถึง
เรียก
อันนี้
เลื่อนมาข้างหน้าพี่ทำไม
ก็บอกก็คือปรับเบาะมาอยู่ตรงไหนอยู่ข้างหน้า
เอ่อมีคนมาถ่ายรูป ใช่มันอยู่ข้างหน้าตรงนั้นแหละดึงแล้วก็อ่าลูดไปข้างหน้า
อืม
อ่า
ขาพอดีนี่
อย่าให้เข่ามันชนพวงมาลัยเดี๋ยวถอยออกไปก่อนเดี๋ยวปรับเบาะถอยกลับนิดนึง โอเคพอแล้วทีเนี้ยเอาเอ็นหลังไปข้างหน้า อ่า
อืม
ถึงไหม อ่าโอเคได้ ทีนี้เวลาเวลาขับเนี่ยอย่ายกอย่ายกส้นเท้าขึ้นแบบนี้อย่ายกส้นมันจะควบคุมยากเวลาเหยียบเนี่ยเอาส้นเท้านี่ติดกับพื้นแบบนี้ แล้วเหยียบลงอย่างนี้เราจะคุมง่ายเราจะใช้แค่ปลายเท้าเหยียบเน้นขึ้นเน้นลงเฉยๆถ้าเธอลองยกเท้าขึ้นเนี่ยเราจะไม่รู้น้ำหนัก
อ๋อ
เราจะไม่รู้น้ำหนักว่าเราจะลงแรงหรือลงไม่แรงแล้วรถมันจะกระโดด บางทีหรือเบรกก็หัวทิ่มอ่ะพี่ก็เคยเป็นตอนนั้นไม่มีใครสอน
เหมือนมันต้องเท้าขวาใช่ไหมทั้งเบรกทั้งกับทั้งน้ำแก๊สวะ
ต้องไปดู YouTube อ่า
เท้าขวา
ทีนี้ ในการใช้เท้าเนี่ย เท้าซ้ายเนี่ยใช้กับคลัตช์อย่างเดียวแล้วเท้าขวาเนี่ยใช้กับคันเร่งและก็เบรกอย่างเดียว แล้วเวลาเปลี่ยนจากเบรกไปคันเร่งหรือคันเร่งไปเบรกเนี่ยเราไม่ต้องยกเท้ายกส้นเท้าออกเราแค่หันหัวตีนไปหันไปหันมาลองหันมาเหยียบใส่คันเร่งดิ อ่าโอเค หันแล้วก็วางเท้าเราในระยะที่แบบมันมันประมาณครึ่งเท้าประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยอ่า ขยับส้นเท้าเข้าไปอีก อ่าประมาณนั้น อ่าโอเค อ่าประมาณนั้นประมาณนั้นถึก เออ ทีเนี้ยลองปล่อยคลัตช์อีกที ปล่อยปล่อยเบรกปล่อยเอาเท้าออกทุกอย่าง ทุกอย่างอ่าโอเค ทีนี้ ทวนให้พี่ฟังหน่อยเบรกอยู่ตรงไหน
ไปตรงนี้ <coughs> ตรงนี้
อ่าคลัตช์อยู่ตรงไหน
นี่
คันเร่ง
นี่
โอเค โอเค เอ่อทีเนี้ยเราจะ หาที่ไปนะทีเนี้ย
Go, go, go.
โอเคนะเดี๋ยวปิดอีกทีนึงแล้วก็สตาร์ทใหม่
อ่าสาม
โอเค
Go.
อ่า เดี๋ยวเราจะมาขับกัน โอเค เดี๋ยว อ่าเวลาเราจะขับเนี่ยเราจะดูอะไร เราจะดูกระจกหลังกระจกหลังนี้เอาไว้มองหลัง นี่ตรงนี้นะ
อืม
กระจกข้างนู้นเอาไว้เวลาถอยเนี่ยเราจะดูว่าหลังท้ายเราเนี่ยจะชนอะไรและด้านนี้ก็เหมือนกันต้องดูให้มันเหมาะกับเราว่าเราจะชนกับอะไรเราสามารถดูได้จากตรงนี้เขาถึงไม่ชนกัน ทีนี้ ถอยเข้าเกียร์ถอยทำยังไงเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าเกียร์เข้าเกียร์ถอยคือเหยียบเบรกกับคลัตช์ก่อน เหยียบให้สุดต้องเหยียบให้สุดนะสุดจะมันคุงตึกเลยอันนี้มันสุดเท้าไหมเวลาเหยียบมันสุดไหม มันสุดประมาณนี้ใช่ไหมเออมันไกลไปขยับเบาะเข้าไปอีก นิดหน่อยอย่าขยับไปเลย อ่าโอเคให้มันย่อๆเข่าแบบนี้ ทีนี้เราจะถอยหลังเดี๋ยวเรามองเช็คว่ามีข้างๆมีรถไหมข้างหลังมีรถไหมไม่มีมีคนไหมไม่มี เราจะถอยออกนิดนึง อ่าเข้าเกียร์ถอย เกียร์ถอยก็คือตบมาทางนี้แล้วก็ดึงลงตบไปข้างๆก่อน ดึงลง อ่าอย่าเพิ่งปล่อยนะเดี๋ยวมีรถมาอาจจะมีเด็กมาอาจจะมีอะไรมาเดี๋ยวเช็คกัน อ่ามีรถมาอย่าเพิ่งปล่อยถ้ามีรถมาอย่างนี้ก็ขึ้นเกียร์ว่างไว้ก่อน เกียร์ว่างนะ โอเค เออเราตรงนี้ไม่น่าจะเหมาะกับการสอนขัดขับนะเพราะรถมันเยอะดี
Daddy.
หืม หืม เขาใส่ไม้เท้าด้วย ถ้าขับตัวนี้เขาอาจจะได้ใส่เฝือก
พี่ก็ว่าไป
ฮะ
ฟิล์มคงไม่ขนาดนั้นหรอกมั้ง
ไม่แน่เลยดูเขาเขายิ่งเดินสามขาอยู่
อาจจะเคยได้ไปงาน
เป็นไงสนุกไหม
ยังไม่ได้ไปไหนเลย
เห็น เห็น
ไปไหนอยู่ฟิล์ม
ไปออกกำลังกายค่ะ
ออกกำลังกายเหรอโหแต่งตัวอย่างนี้ออกกำลังกายเหรอคะ
ไปดูหลานออกกำลังกายค่ะ
ไปดูแลกำลังกาย เราอยู่สักที่หนึ่งนะคะในมข
This one I can play. This one, let's try. Here, go, go. Here.
นี่ไง
You can you can sit with your legs, two legs.
You having fun, Jonathan?
All right. Wow ตูดหลุดแล้ว
เออนะ ดีลดน้ำหนักหน่อยจานนะ
I'm finished.
Finished.
You finish?
I'm finished.
ออกกำลังกายที่เร็วที่สุดในโลก
มีเครื่องออกอะไรบ้างเนี่ยฮะ
Take off my mask.
โอเค take it off.
Now I can go play.
อือฮึ
Wow,
อ่ะพี่ฟิล์ม
I can play this one. Now let's try it. Let's see.
Do you go away?
เดี๋ยวเหอะ
Ah. Wow, Jonathan, are you exercising?
Yeah, I'm exercising.
Wow, good job. Looks so fun.
เพราะว่าแล้วลูกต้องชอบแน่ๆเลย
Woo. อ่ะฮันนี่
Whoa.
อยู่ถ่ายมาเข้าใจออกกำลังกาย มันต้องสองขาพร้อมกันเหรอ
ใช่
ใช่เหรอ มันเพื่ออะไรให้สองขาพร้อมกันก็แค่กระโดดเฉยๆเอา
รู้เร็ว
มันสลับก็ได้มั้ง สลับก็ได้ไม่น่าจะใช่นะ ก็มาได้เลยสองขา
หมุนแล้วนะ
Can we play tomorrow, Daddy?
ฮะ
Can we play tomorrow?
Of course we can play tomorrow. But go this way.
Okay, let's go.
Alright, go this way. Bye, let's go.
I can see.
Go with him.
Come, come.
Yeah. I'm gonna take the video. Go. Go after พี่ฟิล์ม
Come, come. Daddy, come, come. Come, please.
Okay. Coming.
Go, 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 go.
Bye. What? Go where?
Huh?
Where do you want to go, baby?
I want to. Come, come, Daddy. Daddy, come, come. Wanna come?
Uh-huh. What's that?
Here is the volcano.
It's a volcano?
Yeah, look at it. Fly away.
No, it's not. That is a จอมปลวก
Really?
Yeah, say จอมปลวก
Jump what? Daddy, let's go this way. There's a volcano.
Okay, let's go. All right. Oh yeah!
Run! Run!
Yeah, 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 yeah. Wait for me, please.
Okay, I'm trying to.
Okay, okay.
Oh, oh,
Hurry up.
oh,
Hurry up.
oh.
<laughs>
Want to rain.
Daddy, go, Daddy. Go, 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 go!
Alright, go.
I want to play a hide and seek, Daddy.
Hide and seek.
Yeah, one, two.
ไป go. Mommy's gone now. Hurry up.
Here, come.
ไป run. เด็กชายจนาธานกับการทัศนศึกษาในป่าครั้งแรกในชีวิต
I'm so,
วิ่งได้ สามร้อย เมตร บอก ให้อุ้มหน่อย
I'm Daddy, I'm so sweaty.
โอเค ไป Mommy's over there. Go see mommy.
Oh, here come. Take care of me.
No.
Run!
<laughs>
Oh, no. Run, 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 run.
You wanna run with mommy?
Yeah, run, run. Mommy.
ต้นพยุง นี่ น่าจะพยุง
Daddy, come on, come on, let's go.
ไทยนะครับ ต้นตรงสวยเลย
Run.
ไป you go run with mommy.
Daddy is a monster.
I'm gonna catch you.
Run.
Yeah. I'm coming. Yeah. Yeah. Yeah.
No, Daddy. Uh, uh, let's go play, Daddy.
ฮะ
We let's go play
นี่มาถ่ายรูปกันนะ
ปิโป
People.
ปิโป
People.
อิโจมินิปิโป
So many people.
<laughs>
Daddy, let's go over there, Daddy.
ฮะ Hey, you stay far away from me.
Let's go.
<laughs> อ๋อ
Let me go. <laughs> So, <laughs>
You
baby. Don't, no, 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 no. Hold my hand. Hey, you. <laughs> No. Hey, you. You're gonna run. Let's go.
It's not clean water. It's not water for you to swim, Jonathan.
ไปไปไปนู่นไปหาแม่ไป <laughs> ไปแล้วนะฮะ สองแม่ลูก
Hi, Daddy Velociraptor.
Hi.
Let's go over there, Daddy Velociraptor. Can we, Daddy Velociraptor, please? Daddy Velociraptor. Let's go, go, go.
Yes, sir. All right.
Come.
Yes, sir. Yes, sir.
Daddy, Daddy, look at the waterfall.
Waterfall.
Yeah, look at that.
Oh, wow. That's a dirty water.
Is that dirty water?
Uh-huh.
ไปแล้วไอ้หมู <laughs> เจอสาว <laughs> เจอใครก็ชวนเขาวิ่งตลอด แต่ไม่ทันใครสักคน ไปแล้ว <laughs>
Keep going. Daddy, let's go this way. Come, come.
โอเค ไป ไปไป let's go this way.
Hey, Daddy. Here.
โอเค ไป go go go.
Did you walk? Walk. Walk harder.
ไอติมยักษ์ฟ้าทีนี้ก็
<laughs>
Walk harder, please. And walk like this. Walk harder, please. Try it, Daddy.
แกท้อแท้แล้วไง
Here, try it.
ฮะ
แกท้อแท้แล้วทำไมแกขึ้นอย่างเงี้ย
Daddy.
นั่นไงมันมีทางขึ้นอยู่เข็นขึ้นอยู่นั่นไง เห็นไหมน่ะ
อ๋อ
มันมีที่รถเข็นเข็นอยู่ <laughs> ไปก็
Daddy, let's go upstairs.
โอเค
Where is people going? Huh?
ฟิล์มผิดทางหรือเปล่าฟิล์ม นี่ไงทางขึ้นทางนี้ก็มี มันไป <laughs> มันไปไหนของมัน
Daddy, wanna come?
ท้าทาย โอเค ไปมามิพาลูกขึ้นไปหน่อย
Daddy, come, come.
ไป I gonna take your video.
Here, you will come.
โอ้ย
Just come, Daddy.
โอเค โอเค
You. Mm.
โอ้แข็งแรง เออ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 
Whoa! Oh, Daddy. What do I need? Daddy. I gonna fight. Oh, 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 on the time. Oh, right, right, left, right, right, left. My I'm very weak. Daddy, look at my face, Daddy. Are you scared, Daddy? We have muscles in there. Um, what is he doing?
Jumping.
Jumping. Let's do it this way.
โอเค เหนื่อยไหม
ไม่จ้ะ
ไม่เหนื่อยเหรอ
Water.
เดี๋ยว
เหนื่อยค่ะพี่
เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีก
แกเหนื่อยแกอยากให้เธอเลี้ยงอาหารแล้วนะ
ฮะ
แกอยากให้เธอเลี้ยงของหวานแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลูกด้วย เดี๋ยวมันรถชน จะ กินอะไร
No, this way, this way. อยากกินอะไร อยากกินของหวาน
อืม ไป พร้อมกลับยัง หลานหลับเหรอ
ใช่ค่ะ จะไปหกสิบสองบล็อกหรืออะไรไหม
อ๋อ สงสัยอีกต้องเดินอีกสองสามรอบ
เออไป่ะไปเดิน
ให้มันตื่น <laughs>
ไป่ะ
ตอนนี้พวกเราสองคนอยู่กันในรถนะครับ แม่กับ พี่ชายเขากับพี่เลี้ยงอีกคนนึงไปซื้ออาหารที่ตลาด หกสิบสอง บล็อก ผมไปไม่ได้ เพราะว่าต้องดูแลไอ้ตัวนี้ในรถ จริงๆอ่ะอยากเอาไปนะ แต่ว่า ผม <laughs> ผมขี้เกียจอุ้ม แล้วก็ไม่อยากให้เขาไปเจอฝุ่นเจออะไรด้วย เราไปวิ่งมา ไปวิ่งที่สวนธรรมชาติอยู่ในมขนี่แหละ ตรงแถวสะพานขาวนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาเนี่ย ก็ไปวิ่งได้นะ แถวนั้นบรรยากาศดีมาก วิ่งตอนเย็นๆเนี่ย จะมีเสียงนกเสียงแมลงเสียงอะไรแบบ โอ้โห ธรรมชาติสุดๆ บอกเลย เนอะ ธรรมชาติสุดๆ ตอนนี้เข้าไปได้ประมาณสิบนาทีแล้ว พวกเราก็รอตรงนี้แหละ นี่คือนาธานเอลนะครับ ลูกชายคนเล็ก แล้วก็คนสุดท้ายที่ผมจะมี ผมตั้งใจว่าจะมีลูกชายแค่สองคนพอนะ ไม่อยากจะมีเพิ่ม เพราะว่า ไม่อยากจะใช้เวลาทั้งชีวิตเลี้ยงลูกนะครับ มีความฝันมีอะไรที่อยากทำอีกตั้งหลายๆอย่าง เขาอายุประมาณห้าเดือนนะครับ ตอนนี้ก็ยืนได้แล้ว คอแข็งแล้ว แล้วก็เริ่มที่จะพูดแล้ว ยังพูดภาษาคนไม่เป็น แต่ว่าร้อง ร้องอะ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 พอได้ อืม เห็นไหม อืม สิ เนอะ อืม <laughs> เห็นไหม พูดได้ อืม อือหือ อือหือ อืม ตลาด หกสิบสอง บล็อกก็เป็นอีกตลาดหนึ่งนะครับ ที่ดัง ดังมากอีกที่หนึ่งก็แล้วกัน แถวมขนะ คนตอนเย็นก็จะมาเยอะมากเลย ของกินของ ของกินอะส่วนมากไม่มีของใช้หรอก มีแต่ของกิน ฮัลโหล ส้มตำอืมก็ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรก็ซื้อแค่ ปลาหมึกเพิ่มก็ได้แค่นั้นก็พอละ เจ็ดไม้เออเจ็ดไม้ก็พอละไอ้ซื้อพวกมีไส้ย่างไหมถ้าไม่มีไส้ย่างก็เอาโคขุนสักห้าไม้ก็พอ อ๋อโอเค ใกล้ใกล้เสร็จยังเนี่ย โอเค บ๊ายบาย ผมดูผอมไหมผมดูผอมนะ ผมน้ำหนักตอนนี้หกสิบสามกิโล ขึ้นมาสองกิโลตอนนั้นหกสิบหก หกสิบกว่าหกสิบกิโล อยากให้น้ำหนักตัวเองสักแปดสิบกิโลกำลังกินเวย์โปรตีนอะไรแต่ว่าตอนเช้าไม่ค่อยได้กินข้าวนะตอนเช้าจะกินแต่ตอนเที่ยงก็กินนิดหน่อยตอนเย็นก็กินนิดหน่อยมันก็เลยแบบไม่อ้วนนะครับแต่ว่าพยายามกินเวย์แทน อืมเย่เฮ้ยไปเจอไปเจอไปเจอ เขาชอบยืนชอบเกาะนะครับชอบยืนชอบเกาะไม่ชอบนอนถ้านอนนิ่งๆเนี่ย จะร้องไม่ชอบชอบยืนแบบเนี้ย หาที่เกาะยืนหันซ้ายหันขวาหันขวาหันซ้าย อืมอืมอืม อืม อืม รอ เอ้ย นี่กินพวงมาลัย ไม่ผ้าเปียกอ้าวแม่ไม่ได้เอาผ้าเปียกมา เอาไม่เป็นไรเอาเสื้อไปเลยเช็ดเช็ดเช็ด ไม่ได้ห้ามกิน พวงมาลัยห้ามกินมันเปื้อน มันไม่มีวิตามิน ฮ่าฮ่า อืม นี่นะครับตลาดหกสิบสองบล็อก อยู่ถนนกังสดาล อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น นี่เห็นไหม ก็จะมีลานจอดรถอย่างกว้างเลยนะดูสิ จอดรถได้หลายคันแล้วก็ยังมีตรงโน้นอีกนะครับลานจอดรถ ตอนนี้ก็ยังรอยังรอแม่เข้ามายังไม่มาเลยนานอย่างนี้ เราสองคน รอต่อไป อันนี้ก็เบื่ออยู่ในรถแล้วบอกโอ้แปลกแปลกมากเลยทำไมไอ้ไฟแดงๆนั้นมันวิ่งได้ <laughs> นี่เขาคงสงสัย
Now we're home.
จะเอ๊ะ
We are not home yet. ได้แล้ว อะไรอ่ะแหวนหายไปไหนอ่ะ
นี่มือขวาจ้ะ
อ้าวเหรอ ได้อะไรมาบ้าง ได้อะไรมาบ้างคุณฟิล์ม
อยู่ในท้องมันแล้วพี่
อยู่ในท้องแล้ว
ลามันซื้ออะไรอ่ะ
ไอติมทอด
โอ้
กินกับเจนทานนะแต่เจนทานกินคอนเฟลก
อันนี้ อันนี้ได้อะไรมา
Chuka chuka
อ่า
chuka chuka chee.
อ่า ไม่เห็น
แล้วมันกินเนื้อเธอนิดนึงแต่มันแข็งๆนิดนึงวันนี้ไม่ค่อยอร่อยเลย
Teachers.
มาเบบี้
ไปกลับบ้าน
Ooh,
ได้เวลากลับบ้านแล้วครับผ
ooh, I don't want to be a adult.
ม
หืม You don't want to be an adult?
No, I don't want to be an adult.
You have to, baby boy.
Is it P nine?
อือฮึมาลงมาลงมา กินได้กินได้
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
เก้าอี้เสร็จแล้ว อะไรเสร็จ
อะไรเสร็จ
เก้าอี้
เก้าอี้อะไร
เก้าอี้นั่นเลย
อ๋อ ตัวเอาอันนี้ลงได้เลยคาซีทตัวเลย
เดี๋ยวไฟไปไล่เม็ดก่อน แกะไล่เม็ดไฟก่อน
อ๋อ ไฟสั่นซ้ำต้องเทิงมึงคือบ่ปิด
นะ
ฮะ
ไฟสั่นซ้ำต้องเทิงมึงคือบ่ปิด
จะเฮ็ดหยัง
Sir.
I want to go in a van. Daddy, I want to go in the fire truck.
Where's the fire truck? Over there?
Sleep in there, Daddy.
Okay, tomorrow we're gonna take you to go there, okay? Now have we have to go take a shower and go eat.
Here, come, come.
Okay, ไป.